หนึ่งในครอบครัวสลัดแฟคทอรี่ ที่เราอยากให้คุณรู้จัก
ผักอร่อยมาก กรอบมากอะ ไม่ขมเลยอะไรอย่างเงี้ย ดีใจอะ
น้ำพร ผักสลัดอินทรีย์บ้านไร่ ฟาร์มติดดิน จังหวัดอุทัยธานี มนุษย์ป้าวัยเกษียณ ที่ลองผิดมาเยอะกว่าลองถูก จนเริ่มเรียนรู้การใช้เทคโนโลยี เพื่อปลูกผักอินทรีย์จากครูใน YouTube
คนกรุงเทพอะ ถ้าทานผักส่วนใหญ่อะมันจะเป็นผักที่ทำจากมีสารเคมีเยอะ เราก็เลยอยากมาปลูกผักให้แบบคนทั่วๆไปได้รู้จักผักอินทรีย์มากขึ้น เรามีที่มีอะไรอยู่ แล้วก็คิดว่าน่าจะทำเป็นอินทรีย์ เพื่อว่าคนทั่วๆไปกินแล้วจะได้แบบสุขภาพดี แล้วก็ เอ่อ ไม่เป็นโรคภัยนะคะ อุปสรรคเยอะมาก เพราะเรา เราไม่ได้มีพื้นของการเป็นเกษตรกรมาก่อน ทีนี้พอเริ่มมาทำมันก็จะมีปัญหา แต่ว่าเราก็ศึกษาจากทั่วๆไปจาก YouTube บ้างจากอะไรบ้างเงี้ย แล้วก็จากคนที่บอกมาหรือว่าไปดูงานที่ต่างๆเงี้ย เราก็ค่อยๆมาปรับเปลี่ยนใช้กับของเรา ซึ่งแบบบางอย่างก็ดี บางอย่างก็ไม่ดีเงี้ย เราก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเวลาคนเอาผักไปทานเนี่ย ก็จะบอกว่าผักอร่อยมาก กรอบมากอะ ไม่ขมเลยอะไรอย่างเงี้ย เราจะมีความรู้สึกว่า โอ๊ย ดีใจอะ แบบที่ของเราอะทำให้เขาทานแล้วอร่อย แล้วอย่างเด็กๆเนี่ยเขาไม่ทานผัก พอเอาผักเราไปให้เขา เขาทานผัก พ่อแม่เขาก็จะมาบอกว่า อุ๊ย ผักของคุณน่ะดีมากเลย ลูกไม่เคยกินผักเลยเนี่ย แล้วเขาก็ถ่ายรูปมาให้เราดูว่าเนี่ยลูกเขากินผักอะไรอย่างเงี้ย เราเป็นความภูมิใจของเราอะนะที่ได้ทำอย่างเงี้ยก็ดีนะ ถ้าแบบว่าเราได้ปลูกผักทานเองเนี่ย เหมือนสุขภาพตัวเองก็จะดี แล้วการทำเกษตรเนี่ย คุณทำไปเนี่ย คุณจะเพลิดเพลิน ยังอยากให้คนน่ะ ที่มีที่ทางเยอะๆอะนะ จัดเป็นล็อกอะ ล็อกละไร่ คนผู้สูงอายุน่ะทำได้ ปลูกบ้านหลังเล็กๆอยู่ ปลูกผักกินเอง แล้วก็ทำอาหารเองเลย จะเหมือนแบบดูแลสุขภาพไปในตัวอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ต้องหาหมอ มัน มัน มันดีมากอะ
นี่คือส่วนหนึ่งของครอบครัวเราที่ผูกพันกันด้วยความตั้งใจ ใส่ใจกับสิ่งที่ตัวเองรัก ทั้งหมดที่ครอบครัวเราทำก็เพื่อให้ลูกค้าเรามีความสุขในทุกๆคำที่ได้ทาน